มันดันพลาสติกขาดเลยตอนนี้ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักสีดาหงเป่าสือที่เฮาได้เสียบกิ่งไว้นะครับ แถวนี้ ยาวไปเลยนะครับ ถือว่า เจริญเติบโตดี นะครับ เดี๋ยวก็สิแกะอัน พลาสติกพันออกละ เดี๋ยวมันสิหัดต้นกิ่วนะครับ ถือว่าเติบโตดีเลยนะครับ พุ่งขึ้นมาดี เอาแข็งแรง อ๋อ อันนี้มัน พลาสติกมันดันพลาสติกขาดเลยตอนนี้ สวยงามนะครับ ยังถืกฝนแห้งแตกออกงาม เดี๋ยวสิได้กินบักสีดา ไต้หวันแล้วบาดนี้ โอเค บางอันก็ยังน้อยอยู่ ซุ่มติดก้อนก็ใหญ่ก้อนนะครับ แถวนี้เฮาได้ตัดต่อบักสีดา กิมจูออก เอาหงเป่าสือมาเสียบ นะครับ ให้มันมีหลายๆพันธุ์ เดี๋ยวก็ต้องได้มาแกะแล้ว ไวๆนี่อาจสิได้ซิมกันนะครับ ได้ข่าวว่าแซ่บคักแท้ มาลอง ซิมกันเบิ่งอีกหน่อยนะครับ มันสิเป็นจั่งใด 10 กว่าต้น แข็งแรงดี แตกพุ่มสวย โอเค